ไลฟ์สดนะครับตอนนี้
ไปบรรยาย
ที่เตรียมดินครับ
บรรยายไป อ่ะดินมาครับดินมา
ปรุงดินสูตรกรุงเทพ
ถึงกรุงเทพเลยครับ50 50
ชั้นแรกโรยด้วยขุยมะพร้าว
50%
นะครับในสัดส่วน ลงขุยมะพร้าว 50% ตามด้วยดิน 100% นะ เพราะฉะนั้นขุยมะพร้าวลงไปแล้ว1ส่วนก็ดิน2
พี่เอาขากล้องไงหน่อย
นี่ต้องช่างเบิร์ดอธิบายเองแล้ว
นี่นะครับผู้ผสมดินครับ ชื่ออะไรครับพี่ครับ พี่ศักดิ์นะครับ
คุณสมศักดิ์ เป็นพนักงานบริษัทอะไรครับนี่
ของบริษัทซาเพิ่มครับ ซาเพิ่มจำกัดในเขตบางพลีนะครับ
จะทำเกี่ยวกับ ขายวัสดุก่อสร้าง จำหน่ายฮะทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะวันว่างมาทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ นะครับแบบแนวพอเพียง นะครับจะปลูกผักก็ต้อง ปรุงดินกันก่อน ได้สูตรจากอาจารย์แล้วครับนี่
ได้สูตรมาจากใครนะลุงเทพเนาะ
นะครับลุงเทพ
ลุงเทพ
สุเทพกุลศรีนะครับมาสอนไว้วันนี้ลูกศิษย์ก็
ทดลอง
มาปฏิบัติจริงนะครับว่า
ปฏิบัติจริงนะครับครั้งแรก
จะทำได้ยังไงนะฮะ ขั้นตอนในการปรุงดินนะครับเราต้อง ชั้นล่างให้ชั้นล่างสุดก็เป็นขุยมะพร้าว นะครับ ตอนนี้ชั้นล่างเราใช้ขุยมะพร้าวไป1ส่วนนะครับแล้วก็ตามด้วยดิน2ส่วน นะเป็นหน้าดิน ลงไปเลยเป็นชั้นที่2นะครับก็เป็นหน้าดิน อันนี้มีทีมงานมาช่วยนะครับจากทั้งสหปลื้มแล้วก็จาก Global Part นะครับเรามีช่างเบิร์ดพอเพียงนะครับเป็น ผู้จัดการโครงการ
เบิร์ดต้มแซ่บ
นะฮะวันนี้ไม่ทำอาหารนะครับมา ทำ เตรียมดินไว้ปลูกผักนะฮะจะได้มีผักสดๆปลอดสารพิษนะครับ เราก็ยังมีทีม store นะครับคุณอาว ผู้จัดการฝ่าย store
<laughs>
ผู้ช่วยวันนี้มาผู้ช่วยใครครับเนี่ย
นี่ไม่ถูกครับ
เนมินทุน
ไม่ไม่ เตนายอู
มีนายโอ เป็นนายโอ
เตนายอู
เป็นน้องใหม่ นะครับแผนก store นะขยันขันแข็งเลยครับ ตามด้วยช่างบูม ช่างบูมโกลเด้นพาร์ท ช่างบูมนี่ตอนนี้จะ ลดละเลิกบุหรี่อยู่ครับก็เลยมาทำกิจกรรมดีๆนะครับ ไม่สูบไม่เสิร์ฟมาแล้วบุหรี่ มาปลูกผักดีกว่า
วันนี้สูบไม่ได้แห้ง หนักด้วยหรอ เริ่มต้นจากการที่ไม่สูบให้ใครเห็นก่อนนะแรก
ครับ
มันเดี๋ยวไปเรื่อยเลยเดี๋ยวมันเนาะ สูบอยู่คนเดียว เพราะควันบุหรี่มันลอยไปไกลด้วย
ซึ่ง ไลฟ์ไปสัก2 ชั่วโมง
ไลฟ์สดเลยยังไม่เคยดูเลยเหรอ
โอ้ 3,000 คนคนดูไม่มีเลย3,000 คนแล้ว
หลับอยู่วันอาทิตย์ครับวันนี้
นึกว่า300เนี่ยได้นาทีที่มันเดิน
ของดี ไม่เข้ามาดูนี่ยังพลาดโอกาสเลยนะเนี่ย
เรื่อยๆเดี๋ยวเขาเข้า
ช่องเบิร์ดชาแนลเขาออกอากาศตอนกี่ทุ่ม2 ทุ่ม
ใส่เยอะๆนะจริงอ่ะ
ใส่เยอะไปเลยลูกน้องจะได้เบาหน่อย สามส่วนสามส่วนยังได้อยู่บางไป ปุ๋ยมะพร้าวก็ขอบมานี่แค่เลย
ดูนะครับตอนนี้ บีบลงสักหน่อย
ใครสนใจนะครับอยากทำแปลงผัก นะครับแต่ไม่มีแรงงานโอ้โหทำไม่ไหวนะครับ มาเรียกใช้บริการทีมช่างเบิร์ดพอเพียงได้ อันนี้เป็นแค่ ตัวอย่างส่วนหนึ่งครับเรายังมีทีมงานอีกกว่า100ชีวิต
นี่เยี่ยม
แค่ตัวอย่าง น้ำไม่ไหลไฟไม่มา
เรียกใช้บริการพวกเราได้ น้ำใบกรอบอะมันอร่อยดี คะน้า อยู่ในโรงงานเพิ่งกินเมื่อวาน
ว่า
แล้วก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรต้นเคลอ่ะ เคลแพงมาก
เออ ใช่แพง
เดี๋ยวเรียบร้อย
คะน้าใบกรอบที่โรงงานนะครับมันอร่อย
เดี๋ยว
เออ
เอามากินเมื่อวาน
เออมาก่อนได้นะ
อร่อยกว่าคะน้าไอ้นั่นอีก
ลมนะ
มันออกกรอบๆตรงนี้
ไม่รู้อันนั้นเคลด้วยหรือเปล่าที่เขาบอกเป็นร้อยเลย
ไม่นาย
จะแล้วปุ๋ยปลอดสารพิษกิน สด
เนี่ยอันนี้ก็สวยนะอ้าว แกงโชว์
อันนี้ไม่แบบ
ไปโชว์นี่สวยแล้ว
อันนี้แบบเมืองกรุงครับอันนี้แบบธรรมชาติ คิดเองไม่มีอะไรบ้าง
อันนี้เราได้หน้าแล้วน่าจะได้สัก5แปลงโอ้โห5แปลงนี่ครับโอ้5คนนี่จองไปเลยครับคนละแปลงรับผิดชอบไปเลย <laughs> ดูสิจะปลูกอะไรดี สงสัยเราต้องลงสลัดแน่เลย นะขายสัก10 บาทพอนะ แปลงสัก100 ต้น ถึงไหมวะไม่ถึงนะ
ได้อยู่พี่
1 2 3ได้4แถว 4-5 แถวนะ
4-5 แถวได้อยู่
ไหนช่างเบิร์ดคนดู
แต่ลองดูไม่เป็นไร
30 ถึง 50
เดี๋ยวเขาก็มาดูย้อนหลัง
เข้ามาดูเยอะแหละ
จะติดไม่ได้
คอมเมนต์เพียบเลยบอก
นะ ก็ต้องฝากไปถึงเพื่อนๆเนาะวันอาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไรนะนอนอยู่ห้องก็ไม่ได้ตังค์ เรามาหาอะไรที่เป็นประโยชน์เอ๊ะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะกิจกรรมดีๆนะฮะทีมช่างเบิร์ด นะครับ พาลูกทีมกันมาทำ ปลูกผักปลอดสารพิษ ผักอินทรีย์เลย
ดีล้วน
เพราะนั้นจะปลูกผักให้งามต้องเริ่มต้นที่การปรุงดิน
ๆได้ส่วนหรือยัง
ปรุงดินดี
สักหน่อยนะ
มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
สักนิดนึงสักนิดนึง
อันนี้กำลังทำชั้นที่2กันอยู่
มาตักให้มา
นะครับลง หน้าดินอย่างดีนะครับ
ไหนอ่ะ เออ
เดี๋ยวจะดูซิว่า ดินสวนไหน จะสู้สวนเราได้หรือเปล่า
พอยะน่ะเนี่ย
สักหน่อยไหม อีกหน่อยก็ได้
ได้อีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะต้องสูงหน่อย
เหลือราก
ต้องใส่เยอะๆ
พอปลูก
เหลือรากมันใหญ่ด้วย
ผักมันอย่างน้อยมันต้อง20 เซนเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่
ผักคะน้า20 เซนถ้าใส่รากเล็กหน่อยก็30 เซน
ไม่ต้องให้มันสูง ดีนะไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
มาแค่เสี้ยวเต็มแล้ว แค่เหลือ2แปลงตรงนั้น
เออถ้ามีอิฐจะได้แปลงเยอะแยะเลย ไม่เปลืองดินด้วย
ไม่พวกนี้ลองในนั่นพื้นล่างเป็นดิน เห็นพื้นล่างเป็นปูนไงก็เลยเอาดินไป ลากปุ๊บก็ลงนี่เลย
แปลงก็ประมาณ เมตร 20เนาะเมตร 20คูณ2 เมตรครึ่ง ได้ประมาณนี้กำลังสวยฮะ
เฮ้ยให้ช่างบูมมาออกแรง ให้มันหายเหนื่อย
หอมแน่ครับช่างบูม
หลุดแล้ว
ฮะ
สายันหลุด
อะไร
ไม่มีใครดูแล้ว
ไม่มีใครดู
หลุด
อ่ะ
เน็ตหมด
มีอุณหภูมิ
อะไรเปลี่ยนอุณหภูมิเหรอ
ความร้อน สปริง ถ่ายได้คนหนาชัด
ใส่ผ้าบันได้เหรอ ไม่มีเสียงเลย
เฮ้ยอาต้องบรรยายเป็นภาษาพม่าหน่อยดิเดี๋ยวพม่าเขาดูเขาเริ่มทำอะไรเขาฟังไม่ออก
มีพม่าฟังไทยออกมาแล้ว
อ๋อ
เออ
อ๋อเหรอ
เอาช่วงนี้พม่าก็ฟังไทยรู้เรื่องอยู่ เยอะแยะ
มาฟัง เดี๋ยวก็เผื่อฟังไม่ออก
ชวนเพื่อนพม่าหน่อย จะได้ มีเรตติ้งเยอะๆหน่อย
วันนี้วันอาทิตย์มัน คนเขาไอ้มันนอนกัน
ช่วงนี้ตื่นแล้วไม่นอนแล้ว ไม่กึ่มกึ่มก็ ต่อยมวยแล้ว ต้องเจ็ด สักหน่อยสักหน่อย เยอะแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะเลยสูตร แดดตรงนั้นแดดแล้วแดดไล่แล้ว เอาสัก4 โมงกี่ 4 5 6นั่นแหละ3 รอบ
อาการแอร์มันเป็นยังไงครับ น้ำไหล
นะรูมันตัน
อ๋อ
ลองหยดลงสาย
ไปเป่าดู แย่ดู
เมือก
มันข้อต่อตรงนั้นแหละมันแหย่แล้วไม่
อันนี้ เยอะดู
8 4 32
กินเลย
สี่เยอะ
ก็ทำแปลงใหญ่เลย
4ก็
ห้าก็ได้ ผมว่า ห้า 8 40
24 ก็15 บาท
มีสองแปลงพอดี
จริงๆน่าจะสักสองชั้นมั้ง ใช่ไหม ถ้าตามหลัก ก็จะล็อกได้
โอ้มีผู้คนดูแล้วหนึ่งคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหนื่อยไหมครับ
ร้อนครับร้อนร้อนร้อน ก็เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่นะ
มาดูวิธีการปรุงดินครับ
สองชั้น
ถ้าโดยทั่วไปมันน่าจะล็อกให้อยู่ได้นะเนี่ย ไม่ให้มันนั่น ใช่ไหม
ดินมันก็เหนียวก็ก่อกันดีนะ
สวัสดี
เหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยสู้อยู่ครับ ไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่แล้ว
วันนี้ให้กำลังใจพี่ศักดิ์นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพากลับบ้านไม่ถูกนะเฮ้ย
อะไร
หลงซอยเนาะ
ใช่ไหม
อะไรกุจีอ่ะ เดี๋ยวไปลองเองก่อน
ดินเยอะแล้วนะพี่ ไอ้
บ้านเกียร์
ถ้าโดยทั่วไปสองชั้นที่จะ
ไปดิ
ดีนะ
ไปคนเดียวได้มั้งถ้าหลุดเฉยไม่เหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราก็กางง่ายไง
24 2 4 8 5 4
ไม่ใช่ท่าหลุด
ฮะ
ไอ้ชั้นหนึ่งก็เป็นขุยใช่ไหมขุยก็เท่ากับกระสอบนึงก็ท่วมนี่ไอ้ชั้นก็ดินพอดีนี่เลย มันเป็นการกะดินได้ด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นก็ได้ลองดูไอ้เนี่ยถ้ามันไม่ถล่ม
ให้กำลังใจพี่ศักดิ์อย่างเดียวเลย
มีใครดูหรือเปล่า
มีดิ1 ล้านคนเนาะ
โอ้โห
รอแล้วเดี๋ยว
ดูดิ
1 ล้านคนเลยเหรอ
แปลงนี้เสร็จก็
เอาอีกชั้นเหรอพี่ บล็อก
หาดิน
ลองดูถ้ามีมันก็จะล็อกพอดีนะพี่ว่า
มันพออยู่มันมีอยู่ น่าจะพอดี
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเข็นก็ได้
เออ
ทำไมดินเต็มชั้นนี้ หรือดินพอแค่นี้
แค่นี้ก็เลยเดี๋ยวพอเราโรยก็ดีแหละพี่ว่า
ดินพอแล้ว
ไปเอาบล็อกเลยไหมคนละรอบไหม
เออลองแต่งสวยๆหน่อยเผื่อขยายมันวางสองชั้นมันจะล็อกกันพอดีไงเพราะมันจะขบกันเนี่ย
ช่วยกันน้อย
มันจะช่วยล็อกตรงเนี้ย
ประกบกับปืน
เออ
ไป บล็อกเอาบล็อก
มันจะทำให้
ต้องรอบล็อกก่อนค่อย
แข็งแรง ดีขึ้นนะ
ดิน